หมู่บ้านนี้ร้างมาประมาณ สามสิบ ปี สามสิบ กว่าปีได้แล้วนะครับ
โอ้ย ไม่น่าเชื่อกูฉลาดขนาดนี้
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang ครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปตามหาหมู่บ้านร้าง ในป่าลึกแล้วก็ไปตั้งแคมป์ในหมู่บ้านร้างแห่งนั้นนะครับผมเอาไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินมาได้ สามชั่วโมงแล้วนะฮะยังไม่ถึงนะครับผมวันนี้อากาศไม่ร้อนแดดนะครับแต่ร้อนอบอ้าวนะครับผม
ป่า
เรื่องนี้กูว่าคนละครึ่ง ให้คนใหญ่คนโตกินกัน
โอ้ ประหยัดนะ ต้องประหยัดนะ
เฮ้ย โอ้โห ไม่กินก็บอกกูนะ
ใส่น้ำเพิ่มป่ะ
ไม่ได้
เนี่ยต้นแบบบอสร้างกูว่าคุณนะ ผมว่าให้อีอ่ะผมชอบชอบต้มปรุงเนี่ย
มันกระโดดแล้ว องุ่นองุ่น
อันนี้คือผลอะไรครับคุณผู้ชม
องุ่นครับ
องุ่นก็ไม่ใช่
ดูเหมือนองุ่นเลยนะคุณผู้ชมดูดิ ใครรู้ก็ รบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนี่ใบมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นไม้เถานะครับ โอ้คุณผู้ชมนี่คืออะไรครับเนี่ย ไม่รู้มันคือต้นอะไรนะครับแต่ลูกมันสวยนะครับ เหมือนลูกอะไรนะเหมือนไอ้
ลูก
มะไฟนะมองผิวเผินเหมือนมะไฟนะครับ
ลูกเนรคุณ
<laughs>
เอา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 
กินบาเลย
ตอนนี้ก็ดูเหมือนเราจะเจอแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีต้นมะพร้าว คาดว่าน่าจะถึงแล้วแหละนะครับ เดินมาประมาณสามชั่วโมงกว่าๆเกือบสี่ชั่วโมงนะครับผม เจอต้นมะพร้าวแล้วนะฮะ ด้านหลังผมเห็นไหมครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสำรวจว่า เราจะพักกันตรงไหนนะครับ
คือมันเยอะ
คาดว่าใช่นะครับคุณผู้ชม ตรงเนี้ยมันมีทั้งต้นมะม่วง ต้นขนุน ต้นมะพร้าว นะครับเต็มเต็มไปหมดเลยแล้วต้นหมากก็มีนะครับ
ต้นหมาก
น่าจะเป็นไร่ซากเก่า คนเฒ่าคนแก่ ที่เล่าให้ผมฟังนะครับ หมู่บ้านนี้ร้างมาประมาณ สามสิบ ปี สามสิบ กว่าปีได้แล้วนะครับ
ไม่ให้ยิงเยอะ ลองดู
หลังจากที่ผมกับ น้องปฏิพัฒน์ปรึกษากันนะฮะ ว่าเราจะทำที่พักตรงไหน เราจะทำตรงนี้นะฮะ เราจะทำเป็น ที่พักยกพื้นนะฮะ ซึ่งเราจะต้องไปตัดไม้เพิ่ม
ทำบันได
นะครับผม แล้วก็ทำบันไดเดินขึ้น เราจะนอนให้สูงกว่าพื้นนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับผม
เสียเวลาดิ้น <laughs> เราสีดอมันตีกันตีขึ้นมันว่าชอบก็ยาฝาพร
ที่นี่ยุงลายค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราโดนยุงลายกัดเยอะๆเนี่ยเราอาจจะเป็นไข้ป่าด้วยก็ได้นะครับ
ใบ ใบหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่ง ป้ามา มา โอเคโอเค มันอยู่ที่ความ ยาว หามุมก่อน โอเคนี่ ยาว ปล่อยเลย มันดูทางเลย เขาจะไปยืนอยู่คนนี้ ไม่น่าเชื่อกูฉลาดขนาดนี้
เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมที่พักของเราก็จะเป็นห้างไม่สูงจากพื้นมากประมาณ
ห้างสรรพสินค้า
เมตรกว่าๆนะครับ แล้วก็ทำเตาบนห้างเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงบ่อยๆเพราะแถวๆเนี้ยสัตว์เลื้อยคลานมันเยอะนะครับ
เมตร ใช่เมตรกว่าสอง
ไม่จำเป็นไม่ค่อยอยากจะเดินเท่าไหร่นะฮะ เราก็จะ ทำกับข้าวกินกันแล้วนะฮะ เมนูของเราวันนี้ก็เป็นแค่มาม่านะครับผม เพราะว่าเหนื่อยแล้วนะเหนื่อยมาก แล้วก็เดี๋ยวมันจะมืดที่นี่มืดไวนะครับ ทำที่พักเสร็จ นั่งพักได้พักเดียวนะฮะว่าจะออกไปหาตะเวนดู ของที่จะเอามากิน ในในมื้อเย็นนะฮะไปไม่ได้แล้วครับฝนมาหนักเลยครับ ตอนนี้ต้องอยู่แต่ในที่พักนะครับผม ต้องรอให้ฝนซาลงแล้วจะไปอาบน้ำ แล้วก็หาเก็บผัก ตอนนี้ฝนก็ซาแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมกับน้องปฏิพัฒน์จะออกไปหา ผักนะฮะในบริเวณนี้นะครับผม ส่วนน้องวิรัตก็จะ ให้หุงข้าวนะครับผม ได้แล้วมั้ง
มันได้แล้วได้หน่อยเดียว
คือ
ได้ผักบุ้งผักบามากิน
นั่นเอง
ตอนนี้ก็ข้าวเราใกล้สุกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมเมนูวันนี้ของเราก็จะเป็น ต้มมาม่าใส่ผักบุ้งนะฮะเพราะว่าบริเวณนี้มันมีผักบุ้งอยู่นะครับน้องปฏิพัฒน์ก็ไปหามานะครับผมน่าจะเป็นผักบุ้งที่คนที่เขาเคยอยู่ที่เนี่ย เขาปลูกเอาไว้นะครับ
ข้างในมันต้องกลัวตก สะพายไหม
อ่าคุณผู้ชมตอนนี้เราก็จะกินข้าวกันแล้วนะครับผม กินข้าวเสร็จก็จะพักผ่อนนะครับ
บิสมิลลาห์
ทำไม
ผ่อนไฟดิ
โอ้ควันไฟก็มาน้ำก็ไหลไปล่ะ จบเลยชีวิตกู
เชื่อไหมมีมีแล้วแม่นมา มาขายไส้ก็ผมเชี่ย อืมอร่อยเลย ปลานี่กินแล้วก็อร่อยนะ
อืม ไม่เหมือนอยู่บ้านเลย
อยู่บ้านเนี่ย
มือไม้สั่นยังไงไม่รู้กินไม่ค่อยสะดวกเลย
กินอร่อยแค่ไหนก็กินไม่ลงอยู่บ้าน
ไงเมียบังคับ โอ้น้ำห้าหนึ่งมัน หยุดรักเนาะ
กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมตอนนี้อิ่มแปร่อาการแบบซึมๆก็หายไปแล้วนะครับ
น่าลงมาท้าลงมา
แต่ละคนหน้าตาสดชื่นนะฮะอิ่มท้อง
เป็นไร ควันเยอะ แสบจมูก ดูแล้วคืนนี้น่าจะหนาวนะ
หนาวนี่คืนนี้หนาว
กลางวันแสกๆนี่ยังหนาวนะ
แค่นี้เพิ่งเพิ่งตอนอันนี้มัน ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มกว่าแล้วนะครับคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะมาที่นี่ผมถามคนเฒ่าคนแก่นะฮะ ว่าที่ที่ตรงเนี้ยมันมันสภาพตอนที่คนยังอยู่มีคนอยู่เยอะไหมก็บอกว่ามีคน อยู่บ้านหลายหลายหลังอยู่ประมาณสิบกว่าหลังได้นะครับแต่ที่ผมมาเนี่ยยังผมไม่เจอร่องรอยของการปลูกสร้างนะฮะเจอแต่ร่องรอยไร่แต่อาจจะเป็นระยะเวลาที่ นานแล้วนะครับอาจจะ พวก บ้านอ่ะมันอาจจะ ย่อยสลายไปตามกาลเวลานะครับผม ที่นี่เวลาตกเย็นๆเนี่ย มันจะเย็นมากเลยนะครับเย็นแบบเย็นเยือกเย็นเขาเรียกเขาเรียกอะไรเย็นเยือกเหรอ เย็นมากเลยคุณผู้ชมจริงๆแล้วมันรู้สึก
เย็นชื้น
มันเป็นมันมีความรู้สึกที่แปลกไม่เหมือนป่าลึกทั่วไปนะฮะ ถ้าคนไทยเขาเรียกอย่างเขาจะเรียกว่าไร่ซากนะฮะผม คนไทยเขาจะกลัวกันมาก นะครับผม
อย่าผม
กะเหรี่ยงเขาก็ก็ก็มีความเชื่อเหมือนเหมือนกันนะว่า ไร่ซากเนี่ยมันเป็นที่ที่ เอ่อคนจะไม่ค่อยมานอนกันนะฮะ ก็ที่นี่ก็ตั้งแต่ผมมานะครับผมก็ยังไม่เจอ เอ่อที่ที่เขามาตั้ง ที่พักแรมชั่วคราวอะไรพวกนี้ไม่เจอนะครับเจอแต่คนเดินมาหาของป่านี่เจออยู่นะครับผมเจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ทำขนมเหรอไม่กินเหรอ ขนมไม่นี่นมบิดออกมาหมดแล้ว
ที่นี่โคตรเย็นเลยเนาะ เมื่อคืนเนี่ยนอนหนาวมากนะฮะ ตื่นทั้งคืนนะครับผมน้องวิรัตนี่คือตื่นมาก่อไฟทั้งคืนเลยนะฮะผมก็พลิกไปพลิกมาทั้งคืนเลยนะครับผมน้องปฏิพัฒน์เนี่ยสลิดเลยนะครับเพราะนอนตรงกลางครับมันก็เลยอุ่นกว่า
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดงอะ
<laughs> ก็อากาศที่นี่ดีถือว่าดีมากนะฮะแต่เวลากลางคืนเนี่ยถ้าคนที่ใจไม่แข็งพอเนี่ยผมไม่แนะนำให้ให้มานะครับป่าไล่ซากแบบนี้นะครับมันให้ความรู้สึกไม่เหมือนกับป่าทั่วๆไปนะครับอาจจะเป็นเพราะผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับผมครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันเพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย พยายามคนที่ต้องลงไปพับข้างล่างอ่ะ มีด